สนับสนุนโดยบ้านแสนสุข ผงซักฟอกตาคริสตัล สบายมันอยู่บ้านมหาวิหารโฮเทล สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Teyvat News รายการที่จะนำพาข้อมูลข่าวสารทั่วโลกของเทเวตมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับทราบกันนะครับ แล้ววันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับติ๊กทิกนารี อีกไม่กี่วันนี้เนี่ยตู้ของคุณชัสก้าก็จะไปแล้วนะครับ และตู้ที่จะมาถัดไปเนี่ยก็จะเป็นนิเวเลตแล้วก็ปู่จง คิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่รอตัวละคร2ตัวนี้อยู่นี่ก็ น่าจะดีใจกันนะครับ ยังไงทางสำนักข่าวของเราก็ขอให้คุณผู้ชมทางบ้านที่จะเปิด2ตัวนี้โชคดีกันนะครับผม แต่ก็จะเปิดเพลินจนถึงขั้นลืมเทพไฟกันนะครับ พอดูจากวันและก็เวลาที่เหลือน้อยแล้วเนี่ย ก็เหลือเวลาให้เราได้ฟาร์มและเก็บเพชรอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ตอนนี้ทางสำนักข่าวของเราก็ออกไปฟาร์มกันจนไม่มีเวลาได้มาทำข่าวกันเลย แต่ว่านะครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีข่าวอัปเดตเข้ามาเกี่ยวกับตู้กาชาใน patch 5.3 ที่กำลังจะเข้ามานะครับ พร้อมกับข่าวร้ายด้วยในวันนี้ แต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าข่าวนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข่าวแรกกันนะครับ ใน patch 5.3 ที่จะมาในวันที่ 1 มกราคมนี้เนี่ย ตู้กาชาที่จะมาในเฟสแรกนะครับ ก็จะเป็นมาวิก้าแน่นอนอยู่แล้ว แต่ที่แปลกเลยนะครับ คุณยายอย่างฟิลาลีเนี่ยก็จะมาในเฟสแรกพร้อมกับคุณมาวิก้าด้วย และในส่วนของเฟสที่ 2 ก็จะเป็นอเลชิโนแล้วก็คอลินดานะครับ ส่วนตัวละครสีดาวที่มาใหม่นั้นก็จะเข้ามาพร้อมกันด้วย แต่ก็มีอีกหนึ่งข่าวที่น่าตกใจมาด้วยนะครับ ทางแหล่งข่าวของเรานี่ก็ได้ให้ข้อมูลมานะครับว่าตู้แบนเนอร์เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนใน patch 5.3 โดยที่ตัวละครทั้ง 4 ตัวเนี่ยจะมาพร้อมกันเลยครับ ซึ่งตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็จะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนไปถึงวันที่ patch สิ้นสุดเลยนะครับ แต่ว่าก็มีอีกข่าวลือหนึ่งออกมานะครับ จะมาในรูปแบบครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังผสมกันนะครับก็ถ้าจะให้ผมอธิบายให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ ตัวละครใหม่ที่มาในเฟสแรกเนี่ยจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ patch สิ้นสุด ส่วนตัวละคร rerun นั้นจะมาเฉพาะในเฟสที่2นะครับ นั่นก็หมายความว่าตัวละครอย่างเทพไฟเนี่ยเราจะมีเวลาเปิดแบบ1 patch เต็มๆเลยครับผม หรือก็คือ 40 วัน ส่วนตัวละคร rerun นั้นก็อยู่ที่ 20 วันเหมือนเดิมนะครับ อ่ะก็เรียกได้ว่าถ้าข่าวลือนี้เป็นจริงเนี่ย ผมว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับผม เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยมีเวลาในการฟาร์มเพชรเปิดมากขึ้นนะครับ แล้วคุณผู้ชมทางบ้านล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับข่าวนี้กันบ้าง ยังไงก็อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวร้ายกันนะครับ ข่าวร้ายข่าวนี้เนี่ยสำหรับคนที่รออย่างคุณคาปิกาโน่หรือว่ากัปตัน ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม เพราะว่าข้อมูลที่เราได้มานั้น เขาได้บอกว่าตัวละครอย่างกัปตัน หรือว่าผู้บริหารฟาทุยต่างๆเนี่ย จะไม่มีออกมาให้เราผู้เล่นได้เล่นในเร็วๆนี้แน่นอน แต่เขาก็ได้แย้มข้อมูลออกมานะครับว่าตัวละครอย่างกัปตันเนี่ยอาจจะมาในแพท 5.8 และก็บอกด้วยนะครับว่าจะเป็นตัวละครใช้ดาบ แต่ก็มีอีกแหล่งข่าวหนึ่งนะครับบอกว่าจะไม่สามารถเล่นได้ในเมือง Natlan เลย ทางสำนักข่าวของเราเองก็ไม่สามารถที่จะฟันธงได้นะครับ ว่าข้อมูลไหนเนี่ยเป็นข้อมูลจริงหรือเท็จ ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปก่อนนะครับผม แต่ผมก็เชื่อนะครับว่ายังไงก็ต้องเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วก็ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะปล่อยออกมาตอนไหนแค่นั้นเอง เอาละก่อนที่เราจะไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันนะครับ พักชมโฆษณากันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ
ไม่นึกว่ามันจะเป็นแบบนี้ ขอโทษนะ อเล็ก
อย่าพูดอย่างนั้นสิ เธอน่ะ ทำดีที่สุดแล้วล่ะ หลับให้สบายนะ
เธอแน่ จะต้องเป็นพระราชา ที่ดีมากแน่ๆ
ฉันจะพยายามนะ
นี่ ถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว มาสร้างบ้านให้เด็กๆกันนะ
คนอย่างแกน่ะ ไม่คู่ควรเป็นราชาหรอก
อายากะ
เป็นอะไรหรือเปล่านะ หรือว่าถุงเท้ายังไม่แห้ง
คุณหนูไม่เป็นอะไรหรอกแม่ เห็นไหมล่ะ
ถุงเท้าแห้งแล้วเจ้าค่ะ เฮ้หมดห่วงเรื่องกลิ่นและความชื้น ด้วยผงซักฟอกตราคริสตัล ที่ขจัดทุกคราบและสิ่งสกปรก ซักได้ทั้งผ้าแห้งและผ้าเปียก หรือแม้แต่ผ้าม่านและก็ผ้าปูโต๊ะ ขจัดได้ทุกสิ่งสกปรก ต้อง ผงซักฟอกตราคริสตัล
ไฮไฮสวัสดีค่ะ บาบาร่าเองนะคะ ทุกคนคงจะเหนื่อยสินะคะ เดินทางกันมาตั้งไกลขนาดนี้ ไม่รู้ว่าจะนอนไหนใช่ไหมคะ ไว้ใจได้เลยค่ะ นั่นก็ต้องที่นี่เลย มหาวิหารโฮเทล มีบรรยากาศที่แสนสบาย ห้องพักก็มีความหลากหลาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีคุณยามคอยรักษาความปลอดภัยด้วยนะ รู้หรือเปล่า ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นที่พักด้วยนะ มา นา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 มา ที่พัก มาพักกันเยอะๆนะคะ
สนับสนุนโดยบ้านแสนสุข ผงซักฟอกตาคริสตัล สบายมันอยู่บ้านมหาวิหารโฮเทล กลับมาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ได้มีข่าวลือออกมานะครับว่าใน patch 5.4 เนี่ยจะมีตัวละครเข้าตู้ถาวรใหม่ แล้วก็จะเป็นตัวละครใหม่ที่จะมาจากเมืองอินาซุมะด้วย ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเขาก็ได้ให้ชื่อมานะครับว่าชิซุกิอายาโนะ เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุลมที่จะเข้าตู้ถาวร ส่วนข่าวลือที่ว่าฟิลาลีและเอียนฟานที่จะเข้าตู้ถาวรนั้น ก็ไม่ได้มีข้อมูลออกมากล่าวอ้างแล้วนะครับ ก็ถือว่าแฟนคลับของคุณยายและเอียนฟานเนี่ยก็สบายใจกันได้แล้วนะครับผม ส่วนเรื่องข่าวของมาดามปิงนั้นก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะครับ ไม่มีการพูดถึงออกมาใดๆทั้งสิ้น จากที่เราคาดการณ์ว่าจะมาใน patch 5.4 นั้นก็ไม่มีแล้วนะครับ ยังไม่หมดนะครับผมคุณผู้ชมทางบ้าน ก็ยังมีข่าวเลยนะครับว่าใน patch 5.5 เนี่ยก็จะมีตัวละครเข้ามาใหม่ด้วย อย่างวาลิฟ่าที่เป็นตัวละครจากเมือง natland นะครับ แต่ว่าข้อมูลแล้วก็รายละเอียดนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับผม ยังไงทางสำนักข่าวของเราเนี่ยก็จะตามสืบต่อไปก่อนนะครับ ก็จะมีข้อมูลเข้ามาใหม่เนี่ย ทางเราจะรีบเอามาแจ้งให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับทราบกันเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรารวบรวมแล้วก็หามาได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับผม ติ๊กทิกนาลีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ